สวัสดีค่ะ พบกับช่องหนุ่มบ้านนาหาเรื่องนะคะ วันนี้ก็มีข่าวมาแจ้งสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา ที่ยังไม่ได้รับการโอนเงินจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นั่นเองนะคะ จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเรามารับชมแล้วก็รับฟังพร้อมกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ ซึ่งมีผู้ใช้ Facebook นะคะได้โพสต์ข้อความดังต่อไปนี้นะคะว่าได้มีการสอบถามไปทางธนาคารนะคะ ก็คือทางธนาคารธกสนั่นเอง และก็ทางเจ้าหน้าที่ธนาคารธกส ก็ได้อธิบายขั้นตอนและก็ปัญหาเกี่ยวกับการโอนเงินที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ของเกษตรกรชาวสวนยางพารานะคะ ซึ่งแบ่งออกเป็นสองกลุ่มในกรณีที่มีเอกสารสิทธิ์ และก็ยังไม่ได้รอบที่หนึ่งและก็รอบที่สองนะคะ และเกษตรกรชาวสวนยางที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ รวมถึงผู้กรีดยางด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกลุ่มแรกนะคะ ก็คือกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มนี้นะคะเป็นกลุ่มที่มีเอกสารสิทธิ์ค่ะ เกษตรกรชาวสวนยางพารานะคะ เข้าตรวจสอบเว็บไซต์ของกระทรวงการคลัง ขึ้นคำว่าได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาเกษตรกร แต่มาตรวจสอบในเว็บไซต์ของธนาคารธกส ขึ้นว่ารับเข้าระบบแล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมและก็เดือนมิถุนายนด้วยนะคะ ต้องเป็นเจ้าของบัญชีเพื่อที่จะตรวจสอบสิทธิ์หรือว่าตรวจสอบบัญชีตัวเองให้ถูกต้องนะคะ และทางธนาคารธกสเองจะมีขั้นตอนที่เข้ามาเกี่ยวข้องในการโอนเงินของธนาคารธกสค่ะ สำหรับในกรณีที่เกษตรกรชาวสวนยางพารารับเงินเยียวยาเกษตรกรต่างธนาคารนะคะ ทางธนาคารธกสต้องส่งฐานข้อมูลเพื่อให้ธนาคารนั้นๆของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง ยืนยันตัวตนว่าบุคคลที่เป็นเกษตรกรชาวสวนยางใช้บัญชีธนาคารของธนาคารนั้นจริง และก็มีตัวตนอยู่จริงนะคะ ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับธนาคารนั้นๆที่จะส่งฐานข้อมูลกลับมาให้กับธนาคารธกสค่ะ อาจจะล่าช้า เพราะว่าต่างธนาคารเขาก็จะมีขั้นตอนของเขาเช่นกันนะคะ และก็อีกประเด็นหนึ่งนะคะสำหรับผู้กรีดยางก็คือคนกรีดยางพารานั่นเองนะคะ บางท่านอาจจะเปลี่ยนแปลงการกรีดยางหลายเจ้าของนะคะ แต่ทางเจ้าของสวนแปลงเดิมนั้น ยังไม่ได้แจ้งการเปลี่ยนแปลงข้อมูลของผู้กรีดยางรายใหม่ ทำให้รายชื่อของท่านเกิดความซ้ำซ้อนในรายชื่อของการยางแห่งประเทศไทย สองถึงสาม แปลง หรือว่า สองถึงสาม เจ้าของสวนยางนะคะ ซึ่งมันยากต่อการตรวจสอบ และก็ต้องรอให้ชัดเจนค่ะ สำหรับการโอนเงินนะคะ ผู้ที่ตกหล่นในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และก็เดือนมิถุนายน หกสาม นะคะ ทางธกส.ได้แจ้งมาว่า ขอเวลาในการตรวจสอบในกรณีที่ตกหล่นและจะทำการโอนเงินเป็นรอบ อาจจะได้ในรอบเดือนกรกฎาคม ครั้งละ ห้าพัน บาท สาม ครั้ง ซึ่งนั่นหมายความว่าจะเป็นลักษณะต้นเดือนนะคะ กลางเดือนและก็ปลายเดือนค่ะ ตามนโยบายของคณะรัฐมนตรีที่จ่ายเงินเยียวยาโควิด ให้เป็นรอบละ ห้าพัน บาท จะไม่ทำการโอนเงินทีเดียว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ และก็บางท่านนะคะได้แจ้งเลขบัญชีกองทุนและก็ชื่อบัญชีเป็นสองชื่อ เช่น เปิดชื่อแม่และก็ชื่อลูก ซึ่งในการเบิกเงินนะคะ จะให้ลูกเป็นคนเบิก ซึ่งทางธนาคารไม่สามารถที่จะโอนให้ได้ค่ะ สำหรับกลุ่มที่สองนะคะ ก็คือกลุ่มที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ ในกรณีกลุ่มที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์นะคะ ทั้งเจ้าของสวนยางและก็คนกรีดยางเอง ทางธนาคารธกส.ก็มีขั้นตอนในการตรวจสอบเหมือนกันกับกลุ่มที่หนึ่งนะคะ แต่ณขณะนี้รายชื่อของเกษตรกรชาวสวนยางพาราที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ก็คือคนที่ถือบัตรสีชมพูนั่นเองนะคะ รวมถึงผู้กรีดยางด้วย ยังอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบความซ้ำซ้อนในการรับเงินเยียวยาจากรัฐบาล ของเราไม่ทิ้งกัน เป็นข้าราชการ ข้าราชการบำนาญ และก็ระบบประกันสังคมนะคะ ซึ่งส่วนนี้คาดว่าจะทำการตรวจสอบแล้วเสร็จภายในอาทิตย์หน้า หลังจากนั้นทางธกส.นะคะ จะได้รับข้อมูลจากกระทรวงการคลัง และก็ตรวจสอบตามขั้นตอนเดียวกันกับกลุ่มที่หนึ่งค่ะ และทำการโอนเงินเป็นรอบๆไปนะคะ ก็คือรอบละ ห้าพัน บาท เช่นเดียวกันกับกลุ่มที่หนึ่งนะคะ ค่ะ และนี่ก็เป็นข้อมูลจากธนาคารธกส.นะคะ ซึ่งผู้ที่ใช้ Facebook นะคะ ในเพจชื่อคนเดินดินสู้ชีวิตนะคะ ได้โพสต์ลงในเพจของชาวสวนยางชายขอบนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะคะ ที่ทำให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ชาวสวนยางพาราได้ทราบข้อมูลการโอนเงินนะคะ ว่าอยู่ในขั้นตอนไหนบ้างสำหรับ ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะ ก็ได้รับคำตอบชัดเจนนะคะ จากธนาคารธกส.ตามขั้นตอนที่ได้กล่าวมาค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ